สวัสดีค่ะ วันนี้ Maewhan พามาเที่ยวบึงพลาญชัยนะคะพี่น้องจ๋า เดินชมนะคะ ความสวยงาม ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆของบึงพลาญชัยนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ นะคะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าบึงพลาญชัยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีรอบข้างสวยงามมากพี่น้องจ๋าหอโหวดนะคะ หอโหวดนะคะพี่น้องจ๋าสวยงามวันนี้เขามีงานด้วยนะคะ เขามีงานด้วยนะคะ Maewhan มาไม่ทันนะคะ มาไม่ทันเขาแห่ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สวยงามค่ะตอนเย็นๆตอนเย็นของบึงพลาญชัยนะคะพี่น้องจ๋า สวยมาก ค่ะ สวยงามมากพี่น้องจ๋าตอนเย็นๆนะคะคน มาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะคะพี่น้องจ๋า สวยงาม ทางเข้านะคะ ทางเข้านะคะพี่น้องจ๋า เข้าไปนะคะคือทางเข้า ทางเข้า บึงนะคะ นี่นะคะสวยงาม มีโบสถ์เล็กๆด้วยนะคะ ในบึง เมืองร้อยเอ็ด เมืองร้อยเอ็ดนะคะ สวยนะคะมีโบสถ์เล็กๆประดับด้วยนะคะ สวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์นะคะ นี่นะคะแล้วก็มี จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นะคะก็จะมี ศาลหลักเมืองนะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะเสาหลักเมืองนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสวยงามมากนะคะ นี่นะคะ Maewhan ก็จะมากราบนะคะ จะกราบนะคะพี่น้องจ้า สวยงามมาก นะคะดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็สวยนะคะพี่น้องจ้าสีสดใส นะคะ นะคะพี่น้องจ้ากราบไหว้นะคะ วันนี้มากราบศาลหลักเมืองนะคะพี่น้องจ๋าอยู่ข้างหอโบสถ์พอดีนะคะ วิวสวยมากพี่น้องจ๋า นะคะ สวยมากจ้า พี่น้องจ๋านี่แหละนะคะ บึงพลาญชัยนะคะอยู่กลางบึงพลาญชัยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ รอบๆก็สวยงามนะคะ นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่กลางบึงพระลานชัยนะคะ พี่น้องจ้านี่นะคะ บึงพระลานชัย นะคะ เลยนะคะพี่น้องจ้า สวยงามนะคะ นะคะ สวยงามมากนะคะ พี่น้องจ้า รอบเมืองนะคะ พี่น้องจ้า นี่เลยนะคะ แล้วก็ หอโหวตนะคะ สวยงามมากนะคะ พี่น้องจ้าเดินตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วนะคะ ตรงหอโหวตนะคะ สวยงามมากพี่น้อง